สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย นางกลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาไป อยู่บ้านคนเดียวเด้มื้อนี้นะ <laughs> มื้อนี้อยู่บ้านคนเดียวพ่อใหญ่ไปกุลค่ะ <coughs> พ่อใหญ่ไปแคมปิ้ง อีนางบ่ได้ไปนำเพราะว่ามื้ออื่นอีนางมีงานเนาะค่ะ มื้อนี้นางเฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์จันทร์3มื้อเลยเนาะค่ะเนาะ เพิ่งไปสอบมาค่ะ สอบมื้อสุดท้าย สอบเสร็จแล้ว กลับมาฮอดบ้านพี่น้องหิวข้าวอีนางสิพาพี่น้องมากินอันมาเฮ็ดสุกี้กิน อีนางมีน้ำจิ้มสุกี้เหลืออยู่แต่โดดแล้วล่ะแล้วก็ ลืมว่ามีน้ำจิ้มสุกี้อยู่ ผักก็บ่มีหยังค่ะ มีแต่หมู มีหมู มีผักกาดขาวแล้วก็แครอทแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง หมูอีนางเพิ่งเอาออกจาก ช่องแข็งเนี่ยเป็นหมูสามชั้นค่ะโอ้ยน้ำหยด มื้อนี้มีแนวเฮ็ด อยู่พี่น้องมื้อนี้จะเฮ็ดปอเปียะเนาะค่ะปอเปียะ90ชิ้น บ่ได้เฮ็ดขายเด้อเฮ็ดกินแล้วก็จะเฮ็ดเอาไปให้เพื่อนบ้านนำเพื่อนบ้านแล้วเอาปลามาให้พี่น้องอีนางก็เลยว่าสิเฮ็ดปอเปียะไปคืนเหล้าไปให้เหล้าจังซี่นะพี่น้องเดี๋ยวอีนางล้างหมูก่อน โอ้ยเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวจักก็จะเฮ็ดอะไรก่อน หมูสามชั้น โอ้ย เดี๋ยวนางตั้งน้ำก่อนเด้อพี่น้องๆมื้อนี้ อยู่บ้านคนเดียว เฮ็ดอิหยังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านคนเดียว ไปกินสดน้ำร้อนๆพี่น้องค่ะ อากาศหนาวได้อมื้อนี้นะ อากาศหนาวหนาวลม บ้านอีนางนี่มีฝนตกน้อยๆพี่น้อง บ่มีหยังมีแต่ผัก หมูแล้วก็ วุ้นเส้นแค่นั้นแหละค่ะ หมูอีนางบ่หั่นดอกพี่น้องใส่ เป็นชิ้นแบบนั้นเลย เดี๋ยวหั่นแครอทใส่ลงไปก่อน ได้หยังกินข้าวกันเนาะพี่ๆน้องๆเลย ใส่แครอทลงไปกับน้ำก่อนค่ะ มื้อนี้เอาหูหมูออกนำอยู่พี่น้องหูหมูที่พี่คนไทยแล้วไขมานะหูหมูอีนางเพิ่งได้เอาออกเนาะค่ะเดี๋ยวสิอัน หนึ่งกินต้มกินก็น้ำจิ้มสามรสตอนแรก จะว่าบ่หั่นก็หั่นจักหน่อยเถอะหมูก็ได้ <laughs> มันสิสิ้นดีโพดนะพี่น้องค่ะ หิวข้าวหิวข้าวสอบแล้วแล้วก็ลงพี่น้องเอ้ย สอบแล้วก็ลงค่ะ โอ้ยเป็นตาย่างแซ่บดีจังเลยเนี่ยพี่น้องหมู มาเด้ออีนางพาให้พี่น้องมาเฮ็ดเอาไข่ เฮ็ดอัน สุกี้กินกันจ้ะ มาค่ะมาค่ะแล้วแล้วสุกี้นางเฮ็ดง่ายๆบ่ต้องอิหยังยุ่งยากพี่น้อง เดี๋ยวเด้อถ้วยมันบ่โกงกัน <laughs> พี่น้องเห็นสุกี้นางบ่น้อ นี่ก็บ่ดี อันพื้นมันต่ำ พื้นมันต่ำกว่า โทรศัพท์พี่น้องย่านพี่ๆน้องๆบ่เห็นอัน สุกี้นางอะนะมาอย่า หลายอย่างหลายแนวเถอะเดี๋ยวนางตักสุกี้ก่อนเด้อ เลี้ยงฉลองสอบแล้วพี่น้องเอ้ยมากินสุกี้กันเด้อ <laughs> นี่ค่ะ เฮ็ดง่ายๆบ่ต้องหยังยุ่งยาก <laughs> ใส่วุ้นเส้นไปหน้อยหนึง <coughs> อย่ามันอืด กินแล้ว กินแล้วแล้วก็สิเฮ็ดปอเปี๊ยะบัดเทื่อเนี่ย พี่น้องค่ะ เฮ็ดกินได้สองมื้อพุ่นตัวนี่ บ่ต้องเอาน้ำหลายมันสิเปลืองน้ำจิ้ม <laughs> ใส่น้ำจิ้มอีกพี่น้อง โอ้ยอากาศหนาวๆกินสุกี้พี่น้องค่ะกินสุกี้ฮ้อนๆสุกี้ใส่หมูสามชั้นอะ ฮ้อน <laughs> ใส่น้ำปลาสุกี้นี่มันต้องปรุงเพิ่ม ปรุงเพิ่มบ่แซ่บ บ่ถึงรส อัน พริกผงนี่ เขาปั่นแกนมันนำปั่นอันเขาเรียกหยังวะ ปั่นขวนมันน่ะมันก็เลยบ่ค่อยเผ็ดพี่น้องมันก็เลยเป็น ช่วงแปลกๆนี่นะใส่น้ำส้มก่อน มากินใส่น้ำส้มอยู่เนี่ย ใส่น้ำส้มหน่อยนึงค่ะ โอ้ยหามเลย ว่าสิใส่หน่อยนึง กินพริกผงก็กินบ่หอมบ่หอมคือพริกผงทั่วไปพี่น้อง กินหืนๆแล้วก็แสบจมูกพร้อม ซื้อของร้าน อินเดียพี่น้องค่ะ บ่ได้ไปร้านไทย สดน้ำมันร้อน โอ้ยมีแห้ง หน่วยนั่งเฮ็ดน้ำหลายโพดเด้อเนี่ย เฮ็ดน้ำหลายกับเปลืองน้ำจิ้มพี่น้องค่ะ แซ่บ ก่อไฟอยู่ไฟมันติดอยู่ นางซักรองเท้าผ้าใบตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย พึ่งไฟเอา โอ้ยมีแฮง หมูอันนี้นี่นางไปซื้อมาจากเดนมาร์กเลยนะ ตั้งแต่ไปเดนมาร์กรอบพู้นนะ ซื้อเขามา ประเทศนอร์เวย์ ซื้อเขาได้เนาะค่ะ เพราะว่าประเทศติดกัน <coughs> แล้วก็ซื้อมาบ่หลาย ซื้อมาแค่พอกิน แต่คันว่าไทยขึ้นมาเมืองนอก เอาหมูมานำบ่ได้เด้อ ผิดกฎหมาย แต่คันว่าเราจะเอาขึ้นมากินเทิงเครื่อง ระหว่างเครื่องแบบว่าเฮ็ดแบบทอดมากับข้าวอิหยังประมาณนี้ได้อยู่เนาะค่ะ แต่คันว่าเอาใส่เครื่อง เอาใส่กระเป๋าใหญ่แบบเป็นหมูชิ้น ใส่กระเป๋าใหญ่โหลดใต้เครื่องบ่ได้เนาะค่ะเนาะ แซ่บ กินน้ำส้มสายชูหลายๆนี่เสียวฟันเด้พี่น้อง ผู้ใดเป็นคืออีนางเด้อ มันเสียวฟันเด้ แต่อีนางเห็นบางคนกินนี่ โอ้ย กินก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำส้มสายชูปานว่าเคิ่งแก้วกับพริก เขากินได้จั่งใดวะ <laughs> เอาอีกหน่อยก่อน หมูบ่ได้หมักก็ทรงเหนียวๆ จักหน่อย 11 โมง ซดน้ำมันฮ้อนมีแฮง มีแฮงขนาดเลย เอาแม่ไปเบิ่งไฟก่อนเด้อ เอ้ย มีแฮงท้อง โอ้ยแซ่บ อีกจักหน่อยก่อน <laughs> นานๆที่กินก็แซ่บตัวแหละพี่น้อง จากหนาวหนาวฮ้อนแล้วบัดทีเนี่ย กินสุกี้นี่ฮ้อนเลย <coughs> หาเมื่อยสำลัก โอ้ย แซ่บ ยำหมูปลาแดก อิ่ม โอ้ย คือสิได้ไปงีบก่อน แล้วค่อยมาเฮ็ดปอเปี๊ยะแน่นอนเลยเนี่ย เสร็จแล้วพี่น้อง อันนี้ไว้กินตอนแลง โอ้ย นี่ว่าก็ได้ต้มได้หลายอยู่ตัวนี่ หมูถุงหนึ่ง แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเด้อค่ะเด้อ